วันนี้ป้าอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ป้าแวะซื้อทุเรียนด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นทุเรียนชะนีนะคะ กิโลละ100 บาท แล้วก็อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ กิโลละ130นะคะ ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่
เรื่องเนื้อรับประกันคุณภาพ
ค่ะ ไหนพี่ขอดูหน่อยค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่งใช่ปะ
ได้เปล่าอันนี้ลูกพี่ดูเมื่อกี้
อุ้ย ชะนีสวยมากๆเลยค่ะ สีสวยมากเลย
ต้องมีเจ้าของสวนขายเอง
อ๋อ พี่เป็นเจ้าของสวนเหรอคะ
ใช่ไม่ได้ไปซื้อใครเข้ามา
ค่ะ
หาหมอนราคานี้หาไม่ได้แล้วกันนะ
อ๋อค่ะ เนี่ยสวยๆเลยนะคะ กิโลละ130 บาท140 บาทค่ะ เจ้าของสวนมาเองค่ะ
ขายตรงนี้ทุกปีด้วย
ขายตรงนี้ทุกปีใช่ไหมคะ
จ้า
นี่นะคะ ทุเรียนสวยๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ป้าซื้อเป็นชะนีไป2 ลูกนะคะ เดี๋ยวจะซื้อหมอนไปด้วย เห็นนะคะ นี่นะคะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ชะนีนะคะ
ลูกสวยจัด
ค่ะ
ดูเธอส่งนอก
อ๋อ
อันนู้น 150อันนั้นภูเต็ม
ค่ะ
ทุกภู
อันนั้นคือเป็นแบบส่งนอกใช่ไหมคะ คัดเกรดมาแล้วเนาะ อ๋อ อันนี้ก็คือทั่วๆไป 140
อันนี้ก็เกรด A เกรด B ลงมาอันนั้นเป็นเกรด
ค่ะ
A
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวเอาหมอนทองอีกสักลูกนึงค่ะพี่
หมอนทองลูกเลย
เอาอย่างนั้นดีกว่า
อันนั้นดิบนะ
ดิบเหรออ๋อ ดิบไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวซื้อหมอนทองอีกลูกนึงนะคะ สวยไหมอะพี่ลูกนี้
สวยจ้ะ
เนาะ โอเค อันนี้กินได้เลยไหมหรือว่า
ได้เลยจ้ะ
โอเคค่ะ นี่ลูกหนึ่งนะคะ
แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ต้องแกะก่อน
กิน ต้องแกะก่อนค่อยกิน <laughs> ได้เดี๋ยวขอดูหน่อยพี่
ใช่ ดูเนื้อ หมอนนะ
นี่นะคะพ่อค้าเขาจะกรีด เดี๋ยวขอจับดูก่อน ขอจับดูก่อน ไม่ชอบนิ่ม
ไม่นิ่มจ้ะนี่กรอบนอกนุ่มใน
กำลังดีกำลังดีค่ะ นี่นะคะ เจ้าของสวนมาเองค่ะ แต่ว่าพ่อค้าเขาไม่แกะให้นะคะ เขาจะกรีดให้แล้วเราก็ไปแกะเองที่บ้านนะคะ
104
ค่ะ นะคะ
บอกเขาว่ามันโควิดครับ
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกตรงไหนอะนะคะ พี่ตรงนี้
ตรงนี้หน้าบริษัท ABB
อ๋อ เส้นสาย36นะคะ
36จ้ะ
อ๋อ เส้นสาย36นะคะ
เลยมายองมา
ร้านจะอยู่ตรงหน้าบริษัท
ABB
ABB นะคะ พี่เขาจะขายตรงนี้ทุกปีเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้คือถนนค่ะ
ถ้าของเราไม่ดีจริงจะไม่เอามาขาย
อันนี้ถนนหมายเลข36นะคะ มุ่งหน้าทางนี้คือจะไปชลบุรีค่ะ ถ้าเกิดใครมาจากชลบุรีนะคะ ต้องมายูเทิร์นนะคะ ค่ะ ถ้ามาจากทางระยองก็คือเลี้ยวได้เลยค่ะ ผ่านมายองมาค่ะ
แล้ว ดูถ่ายรูปแล้วดูเนื้อด้วย
ค่ะ นะคะ
เนื้อจะเป็นแบบนี้
ค่ะค่ะ สวยค่ะสวย แวะอุดหนุนพี่เขาได้นะคะราคาไม่แพงนะคะราคา130 40เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมีลูกค้ามาแล้วค่ะนี่นะ
แล้วเจ้าของสวนขายเองนะขายแพง
ค่ะเจ้าของสวนขายเองค่ะอืมค่ะ
ว่าไงครับ มีชะนี100
อ่า
หมอนทองอันเนี้ยพรุ่งนี้กินได้130กินได้เลย140
ค่ะ
บาท
อืมค่ะสวยๆเลยนะคะ
ถ้าจะเอาเกรดเอก็150 บาทด้วยสวยทุกลูก
อืมนี่นะคะ ค่ะ
5 ภูเต็มทั้งนั้นเลยนู่นน่ะ
ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ นี่นะคะป้าซื้อมานะคะทั้งหมด3ลูกนะคะ มีหมอนทองลูกหนึ่งแล้วก็ชะนีไข่2ลูกค่ะเดี๋ยวเราไปแกะกินที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวด้วยค่ะไปดูด้วยค่ะว่า แกะแล้วเป็นยังไงนะคะ สมราคาที่พ่อค้าเขาคุยไว้ไหมคะเดี๋ยวตอนเย็นเราไปดูกันนะคะ โอเค กลับบ้านเลยค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเราไปแกะดูนะคะว่าเนื้อจะสวยไหมคะ มาแล้วค่ะ ทุเรียนถึงบ้านแล้วนะคะ ทุเรียนที่ซื้อเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้เราจะมาลองปอกทุเรียนดูนะคะลองแกะดูค่ะ ว่าเนื้อทุเรียนที่เราซื้อมาจากระยองเมื่อเช้านี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะสองลูกนี้นะคะสองลูกนี้คือชะนีนะคะ ทุเรียนชะนีค่ะสองลูกนะคะเดี๋ยวจะให้ ลุงเป็นคนปอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซื้อมานี่จะเป็นยังไงนะคะ ลองดู นะคะ อันนี้ชะนีนะคะเนื้อเขาจะสวยค่ะเหลืองสวยมากเลยนะคะลองดูนะว่าลูกหนึ่งนี่จะได้เนื้อเยอะไหมนะคะ ลุงไม่ได้เอาถุงมือมาเนาะ
ไม่ใช้สลิง
ไม่ใช้ตัวช่วย มือล้วนๆ
เล็กไปหน่อย
นี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งภูนะคะชะนีนะคะ ดูสิว่าลูกหนึ่งจะได้เยอะไหม
นี่ครึ่งลูก เล็กไปหน่อยนะคุณ
เออ
นิ่มพอนะ
อีกครึ่งลูก หมดยังลุง เหลืออีกภูนึงเหรอ อ๋อเหลืออีกภูนึงค่ะภูเล็กๆเหลืออีกภูเล็กๆ
เล็ก ได้
หลุด นี่คือหนึ่งลูกนะคะชะนีค่ะเนี่ยนี่คือหนึ่งลูกนะคะ ก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ พอสมควรค่ะพอสมควร ค่ะเหลืออีกหนึ่งลูกนะคะอันนี้ก็ชะนีเหมือนกันนะคะ ชะนีเหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งลูก
สุกเละนะคุณ
นิ่มไปใช่ไหม
เหมาะสำหรับการทำ
จริงเหรอ
ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ
เดี๋ยวขอจิ้มหน่อย
เละ
นิ่มตรงลูกนี้นิ่มไปหน่อย หรือว่าชะนีเขากินกันประมาณนี้
มันแข็งแล้ว
กินแข็งกว่านี้เหรอ อ๋ออันนี้สวยนะคะสวยแต่ว่าเนื้อจะนิ่มไปนิดนึงค่ะ เนื้อจะนิ่มไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าได้ไม่น้อยนะสองลูกเนาะ โลละ100อันนี้โลละ100
นี่เท่าไหร่
เขาคิดรวมกันนะคะคุณลุง
400
เขาคิดรวมกันสามลูกเลยอะค่ะ700
อ๋อ
นี่นะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นชะนีไข่นะคะ ชะนีไข่ค่ะ หมดยังลุง
เรียบร้อย
หมดแล้วโอ้นี่นะคะสองลูกนะคะชะนีไข่สองลูกค่ะ ชะนีไข่สองลูกนะคะประมาณนี้ค่ะ ลงไปเอาหมอนมา ชะนีไข่สองลูกนะคะก็ถือว่าไม่น้อยนะคะสองลูก สองลูกนี้ก็น่าจะเกือบประมาณ น่าจะประมาณ4
400
โล4 โลสองลูกนี้นะคะ น่าจะประมาณ4 โลค่ะ4 โลก็ประมาณ400นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะคะ แล้วเรามาดูต่อนะคะ อันนี้คือหมอนทองค่ะนี่คือหมอนทอง ซื้อมาพร้อมกันนี่แหละค่ะซื้อมาพร้อมกันนะคะ ให้ลุงลองแกะหมอนทองดูนะคะนี่ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะได้เนื้อเยอะไหม คือป้าซื้อมานะคะคือมีชะนีสองลูกแล้วก็หมอนทองหนึ่งลูกนะคะราคารวมกันแล้วคือ700 กับ 8 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือหมอนทองนะคะ
มันจะแข็ง ไม่ได้เอามีดไปแต่นู่นนะ
กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
มันก็ปากไม่หมดโอ้ก็ติด
นะคะ ดึงอันนี้ออกก่อน ดึงเปลือกนั้นออกก่อนลงนั่นแหละ ได้ไหม อันนี้ พ่อค้าเขากรีดมาให้นะคะ
หยิบมา
แล้วเราก็มาแกะเองอะค่ะ นี่
อะไรเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อยัง
ไม่มีแรงแกะ
เขายังหวงนี่อยู่เขายังหวงไส้อยู่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนตรงนั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
เป็นหมดแล้วถ้าเป็นหมอนทอง
อันนี้มันห่วงไส้นะคะ เนี่ย แกะไม่ออกเนี่ย แกะไม่ออก เดี๋ยวดูภูต่อไปนะคะ ดูภูต่อไป ลองชิมเหรอ เป็นไงลุงได้ไหม รู้สึกว่าทุเรียนจะห่วงไส้เนาะ ถ้าทุเรียนห่วงไส้ก็จะแกะยากหน่อย
เรามีดมากรีด
เดี๋ยวนะ นี่นะคะ นี่นะคะ
หอมน่าดู
ค่ะ จะแกะยากนิดนึงนะคะ เหมือนเขาจะห่วงไส้
เปลือกหนาภูน้อย ไม่น่าจะคุ้ม
อันนี้เปลือกหนาไปหน่อยเนาะ ลองดูนะคะ ว่าจะได้เนื้อเยอะไหม สำหรับหมอนทองนะคะ เฉือนนี่ก่อน
อะไรอีกนะ
เฉือนตรงนี้ออกนะ ต้องเฉือนตรงนั้นออก ไม่เป็นไรเอาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ารู้สึกว่าลูกนี้เขาจะห่วงไส้ไปหน่อย จะแกะยากหน่อยนะคะ นั่นแหละอันนี้ออกแน่นอน เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะที่ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ซื้อมาเมื่อเช้า อันนี้เป็นหมอนทองหนึ่งลูกนะคะ หมอนทอง อันนี้คือชะนีนะคะชะนีสองลูกนะคะแกะออกมาแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้หมอนทองหนึ่งลูกค่ะแกะออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับหมอนทองถือว่าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ลูกนี้นะคะเพราะว่าน่าจะประมาณลูกนี้น่าจะประมาณเกือบ3 กิโลนะคะน่าจะประมาณเกือบ3 กิโล ได้เนื้อประมาณนี้แล้วก็เขาค่อนข้างจะหวงไส้อะค่ะแกะยากนิดนึง แต่ว่าชะนีนี่ก็คือ ถือว่าได้เนื้อพอสมควรค่ะไม่น้อยค่ะ นี่นะคะ
ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเม็ดอ่ะตอนั้นี้
ท งหมดนี่นะคะหมดนี่คือราคา700นะคะ700กับ8 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ รวม3ลูกเนี่ยนะคะราคา700กับ8 บาทค่ะ เป็นไงคะ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะหมดเนี่ย708 บาทที่ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าการซื้อทุเรียนเนาะมันก็เหมือนเป็นการเดาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นมีเนื้อมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่เราถ้าคนเลือกเป็นก็ถือว่าโชคดีไปถ้าคนโชคไม่ดีเลือกได้ลูก ไม่สวยหรือว่าลูกเนื้อน้อยๆมาก็ถือว่าโชคร้ายไปเนาะสำหรับป้าที่ซื้อมาวันนี้นี่ก็ถือว่าปานกลางนะคะ ถือว่าไม่ขี้เหร่ ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ แต่ว่าตัวหมอนทองนี่เขาจะหวงไส้นิดนึงค่ะก็เลยแกะออกมาแล้วก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้พูใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวป้าจะทานทุเรียนแล้วนะคะเย็นนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ลุงป้าชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ